ดีฮับจะหอรหัสผลมืดตื่นมัสครบกติกากดถูกใจกดติดตามกดแชร์ด้วยนะฮับมีผ้าคลุมหนวดดำ
มึงแพ้มึงก็อยู่ที่ฝีมือหัดยอมรับกันบ้างนะไอ้
มองมึงเป็นกองเดี๋ยวโดนกูแกะมึงแค่เด็กน้อยตบมือแปะแปะเฮ้ยแป๊บนึงเจ็บคอแอะแอะอาเจกอยู่ไหนโทรหาอาแปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีบะหมี่แต่อยากกินก๋วยเตี๋ยวรสชาติแยกไว้แค่คำเดียวบางพวกแบนไปกวยได้ทีเดียวไอ้น้องยังอีกไกลกูบนรถกันจะล้อติดไฟเปิดประตูเข้าห้องให้น้องช่วยปิดไฟแล้วก็โทษทีด้วยที่เมียไม่ติดใจ
โอ้ยโอ้ยอร่อยนะตอนนี้ยังอยู่ที่ไหนต้มใส่ไข่หรือต้มใส่ใบต้มไก่กันละร้อนไหมครับเผื่อว่าเธอจะได้ใส่ใจต้องการไม่ต้องมีใบเผื่อว่าเธอจะได้มีใจมีผัวแต่ก็ไม่มีผลเพราะเราทุกคนล้วนใส่ใจอะ
มาเถอะรักกันดีกว่าจะฆ่ากันทำไมทรงเทศเดินเสยผมแต่เสือกล้มหน้าบันไดโอ้ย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 ผมเจ็บโอ้ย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 ผมอายเดี๋ยวหัวใจเธอจะวายถ้ารู้ว่าผมมากับใคร
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอเคถ้าอยากจะเข้าใกล้นะเจอที่โรงแรมที่ลีดอยู่ข้างไร่คงจะฉุนกินกันหนุนแล้วก็ยังให้เธอใจ เฮ้ยเฮ้ยด้านล่างที่มันลอยอยู่บนฟ้า เราตัวเด็กยังอะไรนะ สั่งอุ้มหาศพกันอยู่ในพุ่ม ไว้แต่เรากลับตั้งแต่แอนชาแต่ก็เรียกกูจ้าเลยสวนน้องอย่าผัวชีเดินไปชีเลยยังหลวง